ดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาดูบรรยากาศของท้ายแปลง A3 นะคะ เราอยู่กันที่ที่ดินคลอง 10 กม. 2.8 อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ นี่วันนี้เราได้มีการขุดลำรางท้ายแปลงเพิ่มนะคะ ตั้งแต่แปลง A1 ไปจนถึง A4 นะคะโซน B ก็เช่นกันนะคะ เห็นไหมคะนะคะ ก็มีการขุดลำรางตั้งแต่ B1 ถึง B4 เช่นกันค่ะ และจุดที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ เห็นไหมคะ คล้ายๆเส้นทางของเราโดยโรยด้วยกลีบดอกไม้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ และนี่คือบรรยากาศของที่ดินภายในแปลงนะคะ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ หลังจากติดธงหลากสีแล้ว ให้ความรู้สึก สดชื่นแล้วก็สบายตานะคะ สวยงามมาก ฝั่งแปลง B4 นะคะ นี่มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ เป็นต้นไทรนะคะ อยู่ในแปลงนะคะ ที่ดินจุดนี้นะคะ เนื้อที่เริ่มต้นที่ 177.4 ตารางวาถึง 215 ตารางวานะคะ ราคาเริ่มต้นที่ตารางวาละ 5,000 ถึงตารางวาละ 6,500 บาทนะคะ ดาวเพียง 50,000 บาทก็เข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้แล้วนะคะสำหรับที่ดินบริเวณนี้นะคะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านสวนนะคะ ถนนนะคะ ติดทางสาธารณะนะคะ ทุกแปลงมีถนนหน้าแปลงนะคะ มีถนนเข้ามานะคะ และแปลง A1 กับ B1 ติดทางสาธารณะถึง 2 ด้านเลยนะคะ ท่านใดสนใจอยากนัดชมที่ดินซื้อที่ดินนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย 88 นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ